ครับมาพามาดูซาลามอขาวหางดำครับ ชุดลูกไก่นะ ลูกไก่สองเดือนสองเดือนครึ่ง ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นแฟนซี เอาไว้กัน เอานี้ก็จะเป็นขาวหางดำครับ ขาวหางดำถือว่าเป็นสีใหม่นะ ไก่สีใหม่ที่หายากหน่อย มีตัวผู้ตัวเดียวครับในในนี้ ตัวเมีย สี่ตัวนี่คือตัวผู้ ตัวผู้ตัวเดียวตัวเล็กกว่าเพื่อนด้วย ฟอร์มจัดหมดเลย นั่นนี้ตัวเมียนี่ตัวเมียนะ ฟอร์มสวย นี่ฟอร์มดี ฟอร์มสวยหมด อันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งนะครับ อีกชุด จริงๆแล้วมีชุดพี่ พี่ตัวใหญ่กว่า อ่า ชุดพี่พร้อมแบ่งที่ตัวใหญ่กว่าก็จะมีนี่ มีสองชุดนี้ สองชุดพี่นะ อ่า นี่ แล้วก็อีกฝั่ง อีก ชุดหนึ่งก็อยู่ฝั่งโน้น สีนี้ก็จะราคาก็จะแพงกว่าสี ทั่วไปสีอื่นอยู่นิดหน่อย เพราะว่าถือเป็นสีใหม่นะทำยากครับ โอเค เดี๋ยวเอาตัวแฟนซีลงไป เป็นเพื่อน โอเค ฝากกด ติดตามด้วยนะครับ